กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นเรื่องราวสะเทือนโซเชียลสุดๆนะคะเมื่อทางด้านเพจดังสายบันเทิงอย่างบันเทิงหน้าตุ๊ดคุณผู้ชมออกมาโพสต์คำใบ้ชวนคิดนะคะจนชาวเน็ตพากันโยงข่าวคู่รักคนดังที่กำลังเลิกรานะคะงานนี้ใครกันแน่ที่ความจริงกำลังจะถูกขุดซึ่งก็นะคะเป็นอีกหนึ่งโพสต์ค่ะที่ทำเอาวงการข่าวบันเทิงร้อนฉ่าอีกครั้งนะคะเมื่อเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดออกมาโพสต์ข้อความปริศนาสั้นๆแต่แรงสะเทือนโซเชียลด้วยถ้อยคำแซ่บนะคะสะดุดตาเลยแหละคุณผู้ชมโดยบอกนะคะว่าว้ายนะคะเลิกกันไม่ได้มีมือที่สามว้าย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 นะคะความจริงปิดไม่มิดหรอกแกเดี๋ยวก็โดนขุดหลอกเงียบๆไว้นะคะและแม้โพสต์ดังกล่าวนะคะจะไม่ได้เอ่ยชื่อบุคคลใดแบบตรงๆแต่กลับจุดกระแสข่าวบันเทิงเมาส์แรงในโลกออนไลน์ทันทีชาวเน็ตเนี่ยต่างมีการเข้าไปคอมเมนต์นะคะตีความโยงประเด็นและตั้งข้อสังเกตกันสนั่นว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคู่รักคนดังที่กำลังมีข่าวเลิกราและถูกจับตามองอย่างหนักในช่วงนี้ไหมซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็มีการเข้าไปคอมเมนต์และถกกันสนั่นคุณผู้ชมทั้งบอกนะคะว่ารู้จักวงในมาสักพักแล้วล่ะแต่ไม่ขอออกความเห็นดีกว่านะคะรอให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาแถลงเองจะดีกว่าทั้งมีการบอกนะคะว่าคิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่นะคะอ๋อคนรวยคนรวยที่ขายชาด้วยกันไม่เจ๊นะคะฝั่งนักร้องเปิดตัวคนใหม่มาสักพักแล้วนะไม่น่าใช่คู่สาวเหนือน่าจะเป็นคู่สาวสุพรรณคนที่ฉันชอบว่าแล้วต้องใช่คิดไว้ไม่ผิดนะคะชงกาแฟแป๊บนะคะบางคนเนี่ยถึงท่านบอกว่าสงสารผู้หญิงเห็นคลิปหลายๆคลิปนะคะนางผ่านตามาเหมือน move on แล้วดูพยายามแสดงออกว่าสดใสร่าเริงแต่แววตามันปิดไม่ได้สาวดอยน่ารักไปแค่นี้นะคะเรื่องนี้ก็มีมือที่สามหรือเปล่านะคะเดาเอาบางคนก็บอกว่าอ๋อรอชอกับกอป้าอะไรอีกนะคะฉันเคยติ่งผู้มาก่อนหน้านั้นด้วยหมดกันและก็ยังคงมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์จากเหล่าบรรดาชาวเน็ตคุณผู้ชมที่มีการนะคะเข้ามาคอมเมนต์พากันตีความต่างๆนานานะคะโยงประเด็นและตั้งข้อสังเกตกันสนั่นแล้วว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคู่รักคนดังที่กำลังมีข่าวเลิกรานะคะและถูกจับตามองอย่างหนักในช่วงนี้หรือไม่และบรรยากาศในคอมเมนต์นะคะก็เต็มไปด้วยความตื่นตัวและอารมณ์ขันปนอยากรู้บางคนถึงกับบอกว่าอ่านแล้วตาสว่างทันทีก็มีค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าโพสต์เดียวนะคะแต่ปลุกทั้งไทม์ไลน์ให้ลุกเป็นไฟและทำให้ประเด็นเลิกกันเพราะอะไรนะคะมีมือที่สามจริงหรือไม่กลับมาเป็นที่จับตาอีกครั้งในวงการบันเทิงงานนี้หลายคนเนี่ยต้องเกาะหน้าจอนะคะรอดูว่าความจริงที่ว่าปิดไม่มิดนะคะจะถูกขุดขึ้นมาเมื่อไหร่อันนี้เองเนี่ยก็ต้องรอติดตามแหละคุณผู้ชมหลังจากมีโพสต์ปริศนานะคะจากเพจดังอย่างบันเทิงหน้าตุ๊ดนะคะออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ในช่องทาง Facebook Fanpage ก็เอาเป็นว่านะคะอย่าเพิ่งมีการคอมเมนต์หรือว่าเดากันไปต่างๆนานาหวยจะไปออกคู่ไหนนะคะและความจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับเรื่องนี้อันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงค่ะคุณผู้ชม